ตอนนี้นะครับเราข้ามมาที่ฝั่งลาวแล้วแล้วเรากำลังนั่งอีเนี่ยโอ้ แล้ว เรากำลังนั่งสามล้อไปที่ท่าฝรั่งนะครับ
ครับ ตอนนี้เรามาทัวร์อยู่ในมินิมาร์ท หลังเซ็นเตอร์พอยต์ นะคะ ชื่อว่าสกายมาร์ทแต่สินค้าทุกประการนั้น ล้วนแต่มีสลากของคนไทยและที่ work คือ ที่สตาร์บัคจ้า
เริ่มตั้งแต่บนรถสามล้อกันเลย
ไส้
ต้องขมเอาคนละลัดเกอร์ก่อน
เอาอะไรอีก
16,000เป็นเท่าไหร่คะ
ในลังเลย 16,000ก็ครึ่งหนึ่งของสี่ เฮ้ย ครึ่งหนึ่งก็
เปิดแช่ไว้
20 กว่าบาท
ทำมาเลยพี่หยิบมาเลย
5480หรอ ขวดฟองละกล่องละ33 บาท
เฮ้ยโซดาเรามันจะเป็นยังไงวะ
คือแพ็คนี่ก็
ซื้อกล่องละ33
อ่ะหยิบอีกพี่ มาเลยพี่
ใช่ไหมพรีเมียม
เอาเลยพี่ เอามาอีกกูตายตั้งแต่อยู่บนรถสามล้อแล้ว
ไป
บทไม่ขอดูแลใครทั้งสิ้น เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ย้ายมานั่งฝั่งนี้หน่อยฝั่งขวาฝั่งขวามันเบาแต่พอหันมาดูปั๊บฝั่งซ้ายมีสองคนแต่หนักกว่าฝั่งขวาสี่คน
ฉันรู้สึกว่าวันนี้ฉันจะต้องไปกินอะไร
ไม่ใช่มันเอียงอะมัน
ถนนเอียงเนาะ
ถ้าเป็นลูกหลังเหรอ
ทำไมไม่เป็นไร
อันนี้คือสภาพ สมพอเขาจะเอ่ยว่าท่าฝรั่ง ลงรถหัวแดงทุกคน ดูแล้ว
นี่แกงหน่อไม้พ่อจ้า
ควาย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  งัวเอางัว จักละที่บ้านมีเขาหมอแม่ก็พาเรียกควายหมดเลย
ล่าสุด แยกประเภทนี้ออก โอ้มีรถแบบนี้ด้วย มันครบสุดๆจริง โอ้ย
สภาพทุกคนลงมาปุ๊บเดินเซเลยนะฮะ แมงวันหัวเขียวของเรา
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน
ตับยังอยู่ดีไหมตับ
สภาพหัวคุณทำไมฟูอย่างนั้นนะ
โอ้ยไม่ได้สิ
อ๋อตอนลงมา ตอนลงเรือนี่ทุกคนสภาพดีมากตอนลงรถนี่สภาพ ทรุดโทรมแล้วก็กระเซิงเหมือนโดนชำเรามาอย่างหนักหน่วง อุ้ยที่รัก
พี่นนท์มนมันบูลลี่พี่นนท์บอกว่าหัวพี่นนท์เปิด
โอ้นี่แบบ
ใครพูดไม่ได้พูดเลย
พี่นนท์เชื่อใคร
เชื่อพลอย เชื่อพลอยคนเดียว
บอกถ้ากินเกินงบเหรอ
ผมไม่ได้
อ่านว่า ท่าฝรั่งวังสีฐานโอเค สีฐาน
มันเขียนในภาษาไทยที่
อ๋อวังสีคำโอเคเอาสีคำกับคำ ขออภัยข้าน้อยอ่านผิด นะฮะน้ำใสกิ้งเป็นตาตะกแตนเลยนะฮะ
ดูคนเศร้าดิหรือคนยกลัง
คนนี้ครับ อันนี้คือสภาพแพที่เราต้องไปนั่งนะครับ นี่นะ
เราเป็นเขย
ฮะอ๋อเขาคือ
สองล็อกรถเป็นยังไงเอาล็อกนั้นอีกล็อกนึง
ลองอีกล็อกนึง
อย่าลืมให้ติ๊บนะ
นี่ครับเขาเป็นเขยลูกเขยเมืองลาว
มัน
เอาเริ่มเลย
เริ่ม
พี่กี้ดูเกียรติพี่ต้อมอ่ะ
คือพร้อมแล้วใช่ไหม
ครับ
รองเท้าน่ะเด้อเอามาวางไว้ที่เด้อรองเท้าเด้อ เดี๋ยวสีแดงลงนมนะคะ
เอาปั่นเข่าดิ
มันหายหมดแล้ว
จะมัน เอาไหม เอาไหม
มันมมากิน
จะกินอีกไหมนี่ ให้เข้ามาเก็บเลยนะ
โยนให้คนนี้ให้ป้า มันมากินผม มันกลัว
อยู่ในมือน่ะบอกกินบ่
บ่
เออว่ะ ใครพากูตีนะ
ตีนะไม่กิน
เออว่ะไม่มากิน
กินไหม
ต้องข้างหลังไหมครับ
คังคูใบ คังคูใบ แย่
ขอพูดนะครับขอพูด
อ๋อบิณฑบาตตอน
นมัสการหลวงพ่อครับ อ่านมารับบาตรก่อน
ทำไมมันเห็นหน้าฉันล่ะ
ก็มันทางนั้น ก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ยได้ จังหวะได้ ได้
แล้วฉันต้องถ่ายยังไงอ่ะ
เออคุณก็ถือไว้ไงล่ะฮะมันก็ถ่ายแล้วนะตอนนั้น
แล้วเธอจะมาอยู่ในเฟรมทำไมนี่ เออมันติดเธอนี่แล้วเธอแบบหัวมันไม่ได้ แล้วฉันจะต้องทำยังไงให้ได้เธอ3 คนเนี่ย
อันนี้จะถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพ
วิดีโอ
เอ้าทำไมไม่เอาเป็นภาพอ่ะ
วิดีโอครับ
เออคุย
จะคุยอะไรคุยที่เก็บคุย
ทอมมี่กัน
อุ้ยอ่ะมันสวยนี่มันเห็นเนียนเห็น
เออสวยอ่ะ
เราจะพาไปเข้าห้องน้ำของการมา
สู้ๆนะ
เป็นยังไงบ้างห้องน้ำสะอาดดีไหม ให้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือทางเข้าห้องน้ำนะครับมีสายสิญจน์ล้อมรอบไว้ มีสายสิญจน์ล้อมรอบเป็นเขตห้องน้ำไว้ให้ทุกคนรู้ว่า พื้นที่นี้อันตรายแค่ไหน
นี่มันได้จริง
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ แต่เขาก็หายไป ไปอีกไปอีกฉันยังเห็นอยู่
ไปแอมไป
นะครับป้าย เอา เดี๋ยว
ทำไม
โอเค เอา หน้าร้านหมี เออเอา
ได้อ่ะ
ได้
มึงเอ้ย
ถ้าเกิดจะมากูเมาไหมกู
มองไหมล่ะ
No, not really.
โอเคโอเค